ไพ่แนะนำคนราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นเรื่องอะไร มาดูกันนะครับ ไพ่จะแนะนำอะไรคนเกิดราศีกันย์ในช่วงนี้นะครับ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคนราศีกันย์นะครับ เท่าที่ดูก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสุขภายในครอบครัวนั่นเอง ที่ที่คุณควรจะให้ความสำคัญก่อน ก่อนที่คุณจะไปให้ความสุขกับคนข้างนอก ทำบรรยากาศในบ้านให้มีความสุขให้ได้ก่อน นี่คือเรื่องสำคัญ ในดวงก็บอกอยู่แล้วว่าคนราศีกันย์ในช่วงนี้ จริงๆ คู่ของคุณตัวคุณเองก็มีเป้าหมายเดียวกันที่อยากจะให้ครอบครัวมีความสุขแต่กลับไม่ค่อยมีความสุขภายในบ้านเท่าที่ควร คงถึงเวลาแล้วที่จะต้องปรับต้องแก้ไขต้องจัดการกับความที่มันดูไม่ดีหรือมีปัญหาอะไรนะครับ ต้องหันหน้ามาคุยกัน และช่วยกันแก้ปัญหาสร้างบรรยากาศของบ้านให้มันเป็นบ้านให้มันเป็นสวรรค์ให้มันเป็นวิมานให้มันเป็นที่ที่คุณอยู่แล้วมันมีความสุขไม่ใช่กลับเข้าบ้านแล้วก็รู้สึกมองไปทางไหนก็ดูอึดอัดดูแย่ไปหมดไม่เอา นี่คือเรื่องสำคัญที่ไพ่อยากแนะนำก็ขอให้คนเกิดราศีกันย์ทุกท่านทำได้ประสบความสำเร็จนะครับ